สกรีนขวดแก้ว ลายเล็กแค่ไหนก็ไม่หวั่น เพราะเครื่องพิมพ์แพดรุ่นนี้เอาอยู่ สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เราจะพามาชมการทำงานของเครื่องพิมพ์แพด2สีที่มาพร้อมระบบมอเตอร์ servo สุดอัจฉริยะ ความแม่นยำระดับสูง ควบคุมได้ละเอียดทุกจังหวะ พร้อมด้วยชุดถ้วยเก็บสีดีไซน์ใหม่ Ink Cup อลูมิเนียม เกรดพรีเมียม เสริมแรงดูดด้วยแม่เหล็กพลังสูง รีดสีได้สวย คม กลิ่นน้อย แถมใช้งานง่ายกว่าเดิมอีกด้วยค่ะ ไม่ว่าจะดีไซน์แบบไหน ลายจะเล็กแค่ไหน เครื่องนี้ก็พร้อมลุย เพราะเราไม่ได้มีแค่เครื่องดี แต่ยังมีทีมงานผู้เชี่ยวชาญ ที่พร้อมให้คำแนะนำและ train การใช้งานให้จนคล่อง เอาละค่ะ ไปดูการทำงานจริงกันเลยดีกว่า แม้ลวดลายบนขวดจะแค่ปลายเข็ม ทีม artwork ของนิจินก็สามารถเตรียมไฟล์ให้คมชัดทุกรายละเอียด สกรีนออกมาดูแพง เพิ่มมูลค่าให้สินค้าชิ้นเล็กได้แบบมือโปร และด้วยความเร็วของเครื่องรุ่นนี้ทำงานได้สูงถึง 700-1,200 ชิ้นต่อชั่วโมง แม้จะเป็นชิ้นงานขนาดเล็กก็ไม่ต้องห่วง เพราะเราใช้ซิลิโคนพิเศษคุณภาพสูงที่มีความยืดหยุ่นและเก็บหมึกได้อย่างแม่นยำ ทำงานร่วมกับแม่พิมพ์ความละเอียดสูงที่ผลิตขึ้นโดยทีมงานนิจินเอง ผลลัพธ์ที่ได้คือ ลายชัดเป๊ะทุกเส้น แม้จะเล็กแค่ไหนก็ตาม อีกหนึ่งจุดแข็งคือ เรื่องของหมึกและสีที่เราคัดสรรมาอย่างดี แม้จะต้องเจอกับสารเคมีจากการใช้งานจริง ก็ยังคงทนไม่หลุดลอกง่ายๆอย่างแน่นอนค่ะ สนใจแต่ยังไม่มีประสบการณ์ ไม่ต้องห่วงค่ะ ทักมาปรึกษาทีมงานเราได้เลยที่ Line @NIJINPROPAD หรือโทรหาเราโดยตรงที่เบอร์ 086-842-6859 นิจิน พร้อมดูแลคุณตั้งแต่เริ่มต้นจนใช้งานคล่องมือเลยค่ะ